ในส่วนของการเพิ่มพนักงานนะคะ ในขั้นตอนแรกให้เลือกไปที่ Personal และไปที่ Employee จากนั้นเลือกที่ตัว Employee ค่ะ จากนั้นเลือกที่ปุ่ม Add เพื่อเพิ่มผู้ใช้งานนะคะ ในหน้าต่างนี้ระบบก็จะแรนดอมตัว Employee ID ขึ้นมาให้ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้ตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นก็กำหนดรายละเอียดต่างๆ และเมื่อกรอกรายละเอียดต่างๆ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ก็กด Confirm ได้เลยค่ะ เราก็จะได้รายชื่อพนักงานขึ้นมาแบบนี้นะคะ และในส่วนของการแก้ไขข้อมูลผู้ใช้นะคะ ให้เลือกที่ชื่อพนักงานที่ต้องการแก้ไข จากนั้นให้คลิกที่ปุ่มสีเขียวทางด้านขวาค่ะ แล้วก็สามารถทำการแก้ไขได้เลยค่ะ เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วก็กดปุ่ม Confirm ได้เลยค่ะ และหากต้องการลบข้อมูลพนักงานหรือว่ารายชื่อพนักงานนะคะ ให้เลือกที่รายชื่อพนักงานที่ต้องการลบ จากนั้นคลิกที่ปุ่มสีแดงที่ด้านขวา และกด Confirm ได้เลยค่ะ ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ